ที่หมอพูดมาจริงว่ามันช่วงที่เป็นช่วงที่ดวงเมืองตัวเลขเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงครับ
คือ จริงๆเนี่ยในที่กันยาเนี่ยเดือนถ้าเดือนจีนเนี่ยนี่มันเป็น เดือน7ของจีน นะครับภาษาดวงเขาเรียกเดือนผีมันถึงมีวันศาสตร์จีนอะไรเกิดขึ้นนะครับเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือน8แล้วมันจะเริ่มเป็นอีเวนต์แห่งความเป็นมงคลอันนี้พูดถึงเดือนจีนนะฮะ เดือน8จีนเนี่ยก็จะมีอีเวนต์สำคัญคือวันไหว้พระจันทร์เราเริ่มเห็นขนมไหว้พระจันทร์ออกมา แต่ถ้าเกิดเป็นเดือนสากลเนี่ยเราก็จะ เป็นเดือน10ในเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ในทางโหราศาสตร์ก็คือพระราหูย้ายราศีนะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยทุกปีครึ่งก็จะมาครั้งหนึ่ง นะครับจริงๆผมเขียนเรื่องพระราหูย้ายราศีเนี่ยมาเป็น น่าจะเป็น10กว่าปีแล้วจากสมัยก่อนที่คนไม่รู้จักพระราหูเลยนะครับก็มันก็เลยทำให้เลขที่เกี่ยวข้องกับพระราหูนะครับคือพระราหูเนี่ยคือเลข8นะครับคือราหูจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นดวงดาวที่มีจริงมันเป็นเหมือนเงา นะครับนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจแห่งเงาเนี่ยเฟื่องฟูมากไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับธุรกิจแห่งเงาก็คือออนไลน์นะครับอะไรที่มันเหมือนจะเห็นแต่มันจับไม่ได้เนี่ยนะครับพวกออนไลน์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นเนี่ยพอใครที่ช่วงที่พระราหูย้ายเนี่ยเลข8ก็จะมีพลัง นะครับใครที่ชอบเลข8อยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะเลือกเอามาใช้ติดตัวจริงๆการใช้เลขเนี่ยมันได้หลายวิธีนะครับคุณจะมาใส่ ท้ายชื่อไลน์ของเราก็ได้ นะครับบางคนเอาไปใส่ชื่อ IG ชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ ใช้รถในการแบบไปพบลูกค้าบ่อยเนี่ยคุณก็เอามาใส่ในป้ายทะเบียนรถของเราก็ได้นะครับซึ่งในซีรีส์เลข8เองเนี่ยมันมีเยอะมากครับนะครับคือจะมี8ตัวเดียว8 2ตัว3ตัว4ตัวหรือ8ไปอยู่กับ8อยู่กับ7 8 9หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอาที่สะดวกใจของเรานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่จะแบบ มีพลังที่ดีมากในช่วงเดือนตุลาที่จะถึงนี้ครับ
นี่ก็แสดงว่าชีวิตของคนไทยอาจจะดีขึ้นในช่วงนี้
ก็หวังว่าอย่างนั้น ในทางดวงดาวเพราะว่าคือที่ดีครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยของเดิมเนี่ยพระราหูเนี่ยอยู่ในดวงเมืองมา สักพักหนึ่งแหละก็คือจะครบปีครึ่งนะครับตอนนี้พอพระราหูออกปุ๊บเนี่ยดวงดาวมันก็จะเหลือแต่ดาวพฤหัสดวงเดียว นะครับซึ่งดาวพฤหัสก็เป็นดวงดาวที่ค่อนข้างจะดีนะครับมันก็หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ว่าของพวกนี้ก็ดูกันยาวๆนะฮะคือก็ถือว่าแต่อย่างน้อยท่านในเชิงดวงเนี่ยการที่ดาวราหูออกไปก็อาจจะส่งผลในทางที่เป็นบวกมากกว่าครับ
แต่หลายคนกังวลเพราะราหูย้ายอาจจะกลัวจะเจอกับเหตุเพศภัยร้ายแรงๆอะไรเงี้ย
โดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีในเชิงภัยธรรมชาติเข้ามาแต่ว่ามันจะไม่ได้หมายถึงตลอดเวลามันจะหมายถึงช่วงซีซั่นที่มีการขยับของดวงดาวอย่างในช่วงแถวๆนี้ นะครับเราจะเห็นว่าเรามีพายุลูกใหญ่ๆที่ผ่านมาเนี่ย คือดวงดาวกับธรรมชาติสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้เรามี super blue moon พระจันทร์ที่แบบใกล้โลกดวงใหญ่แล้วจากนั้น2วันก็มีพายุแบบ ฮ่องกงเบอร์10อ่ะผมมาอยู่ตรงนั้นพอดีนะได้มีประสบการณ์ชีวิตอยู่กับพายุเบอร์10พอดี <laughs> นะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันในโหราศาสตร์มันมองถึงความสัมพันธ์ของดวงดาวกับมนุษย์นะครับแต่ว่าก็ต้องย้ำว่าวันนี้คอนเทนต์เหล่านี้มันเยอะมากนะครับในผมทำอาชีพนี้เองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าบางทีมันเยอะเกินไปนะครับเราก็ดูในสิ่งที่มันมีตำรับตำรารองรับมีที่มาที่ไปมีสถิติมีอะไรอ้างอิงหน่อยนะครับไม่ใช่เปิดขึ้นมาใน TikTok ก็10ราศีรวยอย่างเงี้ย ออกจากกลุ่มมันราศีมี12อ่ะนะครับพิมพ์สาธุ9ครั้งพิมพ์99อย่างเงี้ย ขอให้เลิกได้แล้วหมอที่ทำอยู่ขอให้เลิกได้แล้วนะครับของเราไม่มีนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งทำก็ช่วยเตือนสติด้วยผมอาจจะเริ่มเพี้ยนแล้ว <laughs> นะครับคือเดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้เยอะมันก็เป็น clickbait อะนะประเภทหนึ่งก็ใครที่ชอบคอนเทนต์โหราศาสตร์คุณก็ ดูนิดนึงว่ามันไม่ใช่ว่า เฮ้ผมก็ไปอ่านบางอันเนี่ยมันรวยกันทุกราศีเลยนะครับคือมันเป็นอย่างนั้นก็ดีนะก็ยินดีด้วยนะแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะสินะ ก็ใช้สติและกันที่ยังไงสุดท้ายเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่ดีนะครับ
แต่บางช่วงเพจของอาจารย์ก็ออกมาเตือนบ้างใช่ไหมครับว่าแบบราศีไหนที่ต้องระวังใน
ก็มีแต่ส่วนมากเนี่ยโดยหลักมันก็จะสัก2ราศีอะไรอย่างเงี้ยคือคนมันจะเป็นเหมือนกัน10ราศีเนี่ยมันก็แย่นะแล้วก็ฝากอันนึงคือวันนี้มีหมอช้างปลอมเกิดขึ้นเยอะ
เอามาช้างปลอม
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันทำง่าย